ช่วงนี้ไปดูเรื่องความเชื่อของชาวมูเซอร์กันหน่อยเขาบอกว่าไปเจอกับไม้ไผ่แปลกๆที่เรียกว่าไม้ไผ่ซางสุดแปลกพอเห็นแบบนี้แล้วเชื่อว่ามันจะเกิดลางร้ายครับ คือถ้าไม่สังเกตก็ไม่รู้หรอกนะว่ามันมีแล้วพอเห็นแบบนี้เอ้ยมันแปลกแล้วชาวบ้านเขาเชื่อไงมันเป็นความเชื่อเฉพาะถิ่นของชาวมูเซอร์เขาบอกว่ามันจะไม่ดี
เอาเหรอ
มันจะเกิดลางร้ายต้องมีการแก้เคล็ดนั่นเองครับที่นี่ฮะก็คือหมู่บ้านของชาวมูเซอร์ที่อำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ชาวบ้านเขาเชื่อว่าไม้ซางเนี่ยไม้ไผ่ซางอันนั้นนะมันเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่มีความเกี่ยวข้องกับพิธีส่งผีส่งเคราะห์อะไรแบบนี้เมื่อในหมู่บ้านเนี่ยมีไม้ไผ่ซางที่มันแตกหน่อออกมาในลักษณะแบบนี้ที่เห็นในภาพเนี่ยนะคุณผู้ชมนะชาวบ้านเขาถือว่าเป็นเรื่องแปลกครับเขาเชื่อว่าเป็นลางร้ายมันจะเกี่ยวข้องกับความสูญหายการตายจากพูดง่ายๆอาจจะมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิตก็ได้ไง
ค่ะ อุ๊ย
ดังนั้นเมื่อชาวบ้านเจอสิ่งเหล่านี้แล้วรู้สึกไม่ดีต้องทำพิธีแก้คือ
ฮะแก้เคล็ด
ก็แบบนั้นแหละ
แต่เขาเรียกเป็น
อ๋อแต่
แต่เขาเรียกว่าแก้คือ
ภาษาเขาว่า
เป็นภาษาชาวมูเซอร์
จริงๆคุณผู้ชมมันเป็นภาษาถิ่นของเขา
ค่ะ
วิธีการแก้คือนั้นจะต้องทำบุญใหญ่และทำพิธีฮ้องขวัญหรือเรียกขวัญนั่นเองนะครับส่วนการทำพิธีจะเหมือนกับทำบุญใหญ่ทั่วไปนั่นแหละแต่แตกต่างกันตรงที่เมื่อทำพิธีเสร็จแล้วชาวบ้านต้องช่วยกันตัดไอ้ไม้ไผ่ซางที่ว่าไม่ดีนะช่วยกันตัดทิ้งไปเลย
อืม
แค่นี้ถือว่าเป็นอันจบพิธีแล้วครับเป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านนะคุณผู้ชมนะโดยเฉพาะถิ่นแบบนี้เนี่ยนะก็เป็นความเชื่อของเขาทำแล้วสบายใจก็ไม่ว่าอะไรกันขอขอบคุณภาพนี้และข้อมูลนะครับจากคุณสมโพธ
อืม ค่ะ
_ โคตรหล่อ
นี่
หล่อจริงเลยพี่
อุ๊ยคุณสิ่งที่ดิฉันเห็นที่นี่คืออะไร
อะไร
หมอก
อุ้ยอากาศดีแล้วสิ
โอ้หนาว
ใช่น่าจะอากาศเย็นนะคุณผู้ชม
เย็นเย็นเย็น